ผีเต่า บนเขาสูง จากชุดสารคดีย่ำสันดอย โดยสังคีตจันทนโพไฟไหม้ป่าในฤดูแล้งเดือนมีนาคมเดือนเมษา ลุกไหม้อย่างน่ากลัว ลมช่วยพัดกระพือให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่กรอบแห้งอยู่แล้วมอดไหม้ไปในพริบตาเดียว หญ้าแห้งเป็นเชื้อประทุอย่างดี ไฟลามเลียทุกสิ่งทุกอย่างเป็นจุนมหาจุน เสียงไม้ไผ่แห้งแตกเมื่อถูกความร้อนดังเหมือนเสียงปืน กึกก้องไปหลายหุบห้วยและขุนดอย ควันไฟสีขาวอมเทาลอยคลุ้ง นกแซงแซวสีดำ สามถึงสี่ ตัว บินฉวัดเฉวียนโฉบกินแมลง สายลม โหมไล่เปลวไฟไปสู่ริมห้วยบนเขา ที่ยังคงมีน้ำไหลรินเหมือนจะสิ้นใจ ทุกชีวิตเกรงกลัวไฟป่า แม้แต่มนุษย์ ความรวดเร็วในตัวนั้นมีเท่าไหร่ก็นำออกมาใช้จนหมดสิ้น ไม่มีใครจะยิ่งใหญ่ไปกว่าไฟป่า ในความฉุกละหุกของสรรพสัตว์ที่โผผวาหนีไฟป่านั้น สัตว์หนึ่งซึ่งพยายามกระเสือกกระสนเอาชีวิตรอดอย่างน่าสมเพช สัตว์นั้นก็คือเต่า เต่าดอยที่มีกระดองหนาและก็หนัก เต่าที่พรานชาวบ้านนั้นถือเป็นอาหารเนื้อที่หาได้ง่าย เมื่อนำมาต้มมายำ รสชาตินั้นเขาเล่ากันว่าสู้ซ่ากันนัก เพราะเต่าเป็นสัตว์ที่ไม่มีเขี้ยวเล็บที่จะต่อสู้กับใครและก็เป็นสัตว์ที่มีอายุยืนนานมากกว่าสัตว์ใดๆทุกชนิดในโลก ซึ่งก็มีหลักฐานยืนยัน ว่าเต่าภูเขาตัวหนึ่งนั้น มีอายุถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสองปี ซึ่งก็แน่นอนอายุยืนกว่าช้างแน่ๆ ไฟไหม้ป่าที่ลุกลามป่าอย่างรวดเร็วนั้น หาได้เกิดจากธรรมชาติไม่ ความจริงแล้วสาเหตุนั้นเกิดจากมนุษย์ พรานป่าสี่คนเผาป่าให้ความร้อนจากเปลวไฟ เพื่อไล่เต่า ซึ่งนอนซุกซ่อนอยู่กับความเย็นของธรรมชาติ มันพากันเดินต้วมเตี้ยมด้วยความเร็วที่สุดในชีวิต กระดองกระทบหินเสียงดังกุกกักหนีความร้อนไปพึ่งความเย็น คือน้ำในลำห้วยลำธาร เมื่อถึงริมลำห้วยแล้วก็โผล่หาน้ำ พรานมนุษย์ผู้หิวกระหายและโหดเหี้ยม เฝ้าคอยจับตาดูอย่างกระหายเลือด เสียงกระดองกระทบพื้นหินนั้นเป็นเสียงที่ชักนำพรานให้มาพามันไปสู่ความตายอย่างช้าๆเพียงมันถูกจับให้หงายท้อง ทุกสิ่งทุกอย่างก็รอเวลาอวสาน พรานบ้านป่าบ้านดอยทั้งสี่คน อย่าว่าแต่เก้งกวาง หรือเนื้อสัตว์ แม้แต่แย้หรืออีเห็นก็ไม่มีสักตัว ดังนั้นการจุดไฟเผาป่าเพื่อไล่ราวเต่าดอย เอาเนื้อมาแทนอาหาร ชุดพริกและก็เกลือจึงอุบัติขึ้น เต่ารับบาปไปในที่สุด เรื่องบาปเรื่องกรรม ที่จะต้องชดใช้กับสัตว์ที่อายุยืนยาวไม่มีใครสนใจ ขอให้ท้องอิ่มสยาง อะไรอะไรมันก็จะดีขึ้นเอง จะได้มีแรงเอาไว้นั่งห้างเฝ้ายิงสัตว์ใหญ่อย่างพวกกระทิงกวางที่จะลงโป่งในคืนวันนี้ ซึ่งอาจจะโชคดีก็ได้ ใครจะรู้ เต่าประเภทต่างๆชนิดที่มีนักวิทยาศาสตร์ได้รวบรวมไว้ในทุกภูมิภาคของโลกว่า มีถึงสามร้อยสามสิบห้าชนิด แถบโซนที่มีอยู่เป็นจำนวนมากนั้นก็คือเขตร้อนและเขตอบอุ่น มีจำนวนถึงยี่สิบสองชนิด ที่ได้พบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แถบฟิลิปปินส์บอร์เนียวญี่ปุ่นสุมาตรา สำหรับในประเทศไทย ได้มีบันทึกรายงานไว้ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ว่านอกจากเต่าตะหนุ เต่ากระเต่าตาแดงเต่ามะเฟืองและเต่ากระอาน ก็ยังมีเต่าน้ำจืด และก็เต่าดอยอีกเก้าตระกูล ซึ่งประกอบด้วยเต่าอีกประมาณสิบห้าชนิด ทั้งนี้ก็รวมถึงตะพาบน้ำ หรือที่ภาคเหนือเรียกว่าปลาฝา กับครอบครัวเดียวกันกับเต่าหิน ที่มีอยู่ สิบสองถึงสิบสี่ ชนิด เต่ามีลักษณะไม่เหมือนกับสัตว์ชนิดอื่นๆ ก็คือเต่าเป็นสัตว์ไม่มีฟัน แต่กระดูกกับออกอยู่ภายนอกร่างกาย กระดองเต่ามีทรงคุ้มเหมือนชามแกงคว่ำแบบกะลาครอบ เป็นแผ่นกระดูกเชื่อมติดต่อกับกระดูกสันหลังและก็ซี่โครง นับเป็นโครงสร้างของร่างกายที่แปลกประหลาดและก็น่าพิศวง ก็คือมันจะเหมือนรถหุ้มเกราะ มีการป้องกันเขี้ยวเล็บจากศัตรูอย่างเหนียวแน่น อาจจะเป็นด้วยเหตุนี้ กระดองเต่าจึงไม่มีวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ไม่ว่าจะเป็นทรวดทรงรูปร่างความแข็งแรง สืบเนื่องต่อกันมานับได้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านปีมาแล้ว ซึ่งมาเปรียบเทียบกับสัตว์โบราณอื่นๆอย่างเช่นไดโนเสาร์ ก็ได้ล้มหายตายจาก สูญพันธุ์กันไปหมดแล้ว เหลือแต่ซากจมดินให้คนรุ่นหลังได้พบได้เห็น ด้วยเวลาอันยาวนานถึงนับร้อยล้านปี และไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีของอายุไข จนมีคำพังเพยต่อสัตว์ชนิดนี้ ว่าซากเหลือที่เดินได้ นับว่าไม่เกินเลยต่อความจริงเลยอย่างแน่นอน มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเหมือนสิ่งไร้วิญญาณ ดูอุ้ยอ้ายน่าเหน็ดเหนื่อย โดยอาศัยเท้าทั้งสี่พยุงจังหวะ การโคลงตัวด้วยคอและก็หางเป็นครั้งคราว มันไม่สามารถขยับเขยื้อนลำตัวได้แม้แต่จะยักย้าย เพราะกระดูกสันหลังกับซี่โครงนั้น ติดตายกับกระดอง การหายใจด้วยการขยายซี่โครงนั้นไม่มีทางทำได้ ดังนั้นเต่าจึงต้องอาศัยการขยับเขยื้อนของคอขาและกระดูกสะบัก กระดูกเชิงกรานผายปอดสูดลมหายใจเข้าออก เต่ามีปอดใหญ่ ดังนั้นจึงใช้อากาศสูดเข้าไปมาก เต่าสามารถกลั้นหายใจได้คราวละ สองถึงสาม ชั่วโมง การกินอาหารก็ไม่มาก ซึ่งเป็นคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งของมัน เต่าได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่อดอาหารได้อย่างเยี่ยมยอด ซึ่งมันจะไม่ต้องการอาหารได้เป็นเวลานับแรมเดือน สำหรับเต่าในเมืองหนาวนั้น ในฤดูอันเย็นเยือก เต่าจะอาศัยใช้ไขมันที่สะสมอยู่ในร่างกายเป็นพลังงานพยุงชีวิตเอาไว้ ระบบหายใจก็ใช้ออกซิเจนเท่าที่มีอยู่บ้างเล็กน้อยในโคลนตม แต่สำหรับในโซนร้อน เต่าต้องทรมานตนเองมาก มีเต่าหลายชนิดที่อาศัยในน้ำ ต้องการขึ้นบกเป็นครั้งเป็นคราว ส่วนเต่าบกหรือเต่าดอยนั้นก็มีอยู่บ้างที่ต้องการลงน้ำเป็นบางครั้ง เต่าน้ำต้องการขึ้นมาที่แห้งบนบกก็เพื่อผิงแดด รับแสงอาทิตย์ นอกจากความอบอุ่นก็ยังทำให้เต่าโตเร็ว และช่วยกำจัดปลิงที่แอบเกาะตามเนื้อตามตัวได้บ้าง เต่ากินอาหารประเภทไหนก็ได้ บางชนิดกินหญ้าอ่อนๆเต่าดอยกินกล้วยก็อยู่ได้ เต่าบางชนิดกินไส้เดือนหอยทากหอยขม กุ้งปู เต่าไม่มีนิสัยดุร้าย นิสัยไม่ผิดแผกแตกต่างไปจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเท่าใดนัก สิ่งที่เต่าขาดไม่ได้นั้นก็คือน้ำซึ่งต้องดื่มอยู่เสมอ ประชาชนคนไทยส่วนมากไม่นิยมฆ่าเต่า เพราะอาจจะเห็นได้สองประเภทก็คือเป็นสัตว์อายุยืนหนึ่ง และเต่า ไม่มีอาวุธจะไปสู้รบตบมือกับใครได้ แต่ถึงกระนั้น ก็ยังมีผู้นิยมบริโภคเนื้อเต่ากันอย่างมากมาย และก็ยกย่องเป็นอาหารชั้นดีอันดับหนึ่งเหมือนกัน ในต่างประเทศนั้นเนื้อและกระดองเต่าถูกนำมาปรุงอาหารโดยต้มเปื่อย ทำเป็นซุปอันโอชะ เนื้อเต่าตากแห้ง ย่างรมควัน อัดกระป๋องหรือไม่ก็ทำเป็นสเต็ก ก็เป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลาย ในภัตตาคารร้านอาหารทั่วโลก เต่าไม่เป็นเพียงอาหารอันโอชะแต่อย่างเดียวเท่านั้น เต่าหลายชนิดยังเป็นวัตถุดิบทางอุตสาหกรรมอีกมากมาย อย่างเช่นกระดองเต่ากระก็ใช้ทำหวี กรอบแว่นตาหีบใส่ของ กล่องเครื่องเพชร ด้ามมีด ช้อนรองเท้าหรือจิปาถะ แม้แต่เลือดเต่าในลังกาหรือซีลอนในอดีต ก็ถือเป็นสินค้าที่แพร่หลาย เพื่อประกอบอาหารที่เข้าเครื่องเทศและน้ำมัน สำหรับคนไทยนั้นแน่นอนเนื้อเต่าใช้ทั้งต้มทั้งยำ และแกงเผ็ดแกงคั่วส้ม และแกงคั่วตะภาพน้ำ เนื้อเต่าเป็นที่ยกย่องกันว่าเป็นชั้นหนึ่ง สำหรับประเทศไทยเรามีเต่าหลายชนิดหลายประเภท เต่าที่ท่านผู้ฟังได้พบเห็นมีผู้นำมาปล่อยตามสระน้ำในวัด พวกนั้นเรียกว่าเต่าดำ มีเป็นจำนวนมาก บริเวณหัวมีประจุดสีเหลือง ตัวสีดำคล้ำหรือสีน้ำตาลเข้ม ด้านท้องสีเหลืองมน ขอบกระดองด้านท้ายเป็นหยักตื้นๆกินผักบุ้งผลไม้และก็ยอดมัน เต่านาเป็นเต่าที่ชาวบ้านทุกคนรู้จักดี เพราะมีแพร่หลายทั่วไป มีหน้าเป็นลายสีเหลือง มีทั่วไปตามเรือกสวนไร่นา กินเนื้อหอย กุ้งปูปลาเป็นอาหาร เป็นเต่าค่อนข้างดุ อันสืบเนื่องมาจากคนมีเคราะห์ที่จำเป็นจะต้องสะเดาะ เต่าพวกนี้จึงมีจำหน่ายแถบหน้าวัดตลาดนัดอยู่เป็นประจำ นอกนั้นก็มีเต่าปูลูเต่าใบไม้เป็นต้น เต่าวายหรือเต่าดอย มีมากตามภูเขาและก็หุบห้วยบนดอย ในระดับสูงถึง สามพัน ฟิต หน้ามีแต้มสีแดง กระดองมีสัน ท้องสีเหลืองมีลายดำ เชิงชายกระดองด้านหลัง มีรอยหักงอนปลายเชิด ขาหน้ามีเล็บทั้งห้านิ้ว ขาหลังมีเล็บเพียงสี่นิ้ว หางจะสั้น เต่าชนิดนี้มีมากพอสมควรในภาคเหนือ บางตัวก็หนักเป็นกิโล ตัวผู้นั้นจะโตกว่าตัวเมีย ตัวกลมค่อนข้างป้อม เต่าหวายจะกินผักและก็ผลไม้เป็นอาหาร เต่าหับเป็นเต่าที่มีอยู่ทั่วไปตามทุ่งนาในภาคกลาง เต่าชนิดนี้มีรูปร่างลักษณะคล้ายเต่านา เพียงแต่ลำตัวแคบและก็เรียว กระดองหลังนูนและก็ยกสูง ชายกระดองไม่หยัก หน้าเสี้ยม มีลายสีเหลืองพาดไปตามยาว จากปลายจะงอยปากถึงลำคอ บางแห่งเรียกเต่าฝา เนื่องด้วยกระดองด้านท้อง จะแบ่งออกเป็นสองตอนหรือสองฝา มีบานพับอยู่ตรงกลางด้านขวางลำตัว เมื่อศัตรูแตะหรือต้องสัมผัสตัว มันก็จะหดหัวตีนเก็บแม้แต่หาง แล้วก็พับฝาทั้งสองบานนั้นปิดกระชับแน่น กับกระดองหลังอย่างแข็งแรง ซึ่งเป็นการป้องกันภัยอย่างดีของมัน ตะภาพน้ำ ทางภาคเหนือเรียกว่าปลาฝา ในประเทศไทยมีตะภาพน้ำอยู่ห้าชนิด คนจีนเรียกคาฮื้อ อาศัยอยู่ในบ่อ ลำคู คลอง ชอบมุดตัวหมกในโคลน แหล่งตะภาพน้ำอยู่ภาคกลางของประเทศไทยมากกว่าภาคอื่นๆ ตะภาพน้ำเป็นสัตว์ดุ กัดกินปลาและสัตว์อื่นๆ เป็นสัตว์น้ำตระกูลเต่า และเป็นอาหารชั้นดีที่คนไทยจีนชอบบริโภค บนภูเขาทางภาคเหนือ ตามลำห้วยลำธาร ก็ยังมีให้คนได้กินอยู่เสมอ เต่าภูเขา นอกจากพรานและชาวป่าจะชอบบริโภคแล้ว โดยเฉพาะกะเหรี่ยงนั้น ยังถือว่าเป็นการนำความยั่งยืนมาสู่ครอบครัว โดยเอากระดองเต่าเสียบไว้ที่ประตูบ้านเกือบทุกหลัง เต่าเป็นอาหารเนื้อประเภทเดียวที่เมื่อพรานล่าสัตว์ใหญ่ไม่ได้ เต่าจึงมักจะถูกจับเป็นตัวประกัน เมื่อพรานได้สัตว์ใหญ่เป็นอาหาร อย่างเช่นพวกกวาง หมู วัวแดง กระทิง พรานจึงจะมอบอิสระให้แก่มันไป ดังนั้นเมื่อบนบานศาลกล่าวแล้ว เจ้าพ่อเจ้าป่าไม่ให้สัตว์ใหญ่แก่พราน พรานก็จัดการกับเนื้อเต่าเสีย ตะวันคล้อยลงไปมากแล้ว อากาศที่ร้อนระอุเมื่อตอนกลางวันก็ค่อยผ่อนคลายลง โดยเฉพาะบริเวณรอบโป่ง ที่สี่สหายพรานพากันขัดห้างเพื่อยิงสัตว์ รอยกวาง กระทิง วัวแดง กราดเกลื่อนเหมือนรอยวัวในคอกในเล้า ป่านี้ก็แปลกมีปืนดีๆเข้าไป ต่อให้รอยมากมายแค่ไหนก็มักไม่ค่อยจะเจอกัน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร คราวนี้ก็เหมือนกัน คืนนี้เป็นคืนที่สองที่คณะสี่พรานมานั่งเฝ้าโป่ง ซึ่งเห็นอยู่ชัดๆว่าสัตว์ใหญ่พากันลงมากิน แต่คืนหนึ่งผ่านไปไม่มีวี่แววหรือแม้แต่เงา ดังนั้นเต่าดอยห้าหกตัวที่เอาไฟจุดป่าเผาไล่ต้อนลงมาตกน้ำห้วย จึงต้องถูกเชือดเฉือนเอามาเป็นอาหารแทนสัตว์ใหญ่อย่างช่วยอะไรไม่ได้เลย ทุกคนยอมรับว่ามันเสียศักดิ์ศรีพราน แต่ก็ไม่มีทางเลี่ยงได้ เพราะความหิวนั้นมันรุนแรงมาก พอที่จะทำให้ลืมกรรมเวรได้เสียสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ข้าวที่หลามในกระบอกไม้ไผ่ และกับข้าวมื้อเย็นอันโอชะ อร่อยอร่อยด้วยพริกขี้หนูดง กระดองเต่าดอยสี่ห้ากระดอง กองสุมกันอยู่โคนต้นไม้ใหญ่เป็นอนุสรณ์ อาหารเย็นผ่านพ้นไป อาทิตย์ทอแสงพาดยอดดอย อากาศก็เริ่มเย็นลง บรรยากาศมืดครึ้มเพราะต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เมื่อธุรกิจบนภาคพื้นดินเสร็จสิ้นลงแล้ว สี่พรานก็พากันขึ้นนั่งบนห้างที่ขัดไว้เสร็จตั้งแต่เมื่อวาน สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกระบอกไม้ไผ่สำหรับรับรองปัสสาวะ เมื่อปวดจนถึงขั้นหน้าแทบเขียว เพราะเมื่อขึ้นไปสิงสถิตอยู่บนห้างแล้ว ห้ามคุยห้ามกระแอมกระไอ ห้ามใส่น้ำมันน้ำหอมห้ามอาบน้ำถูสบู่ มันเป็นเกมที่ทารุณ แต่พรานป่าผู้หวังโชคลาภกับสัตว์ใหญ่ ก็ยังถือว่ามันยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่ สำหรับการดำรงชีวิตอันแร้นแค้นในป่า ตอนตะวันโพล้เพล้ ทุกสิ่งทุกอย่างในบริเวณแถบโป่งเงียบสงัด นอกจากกระรอกตัวเล็กๆสองตัว วิ่งไล่กันบริเวณแถบป่าไผ่ชายโป่ง และนกเปล้าห้าหกตัวที่บิน ที่บินลงมากินโป่งเป็นอาหารมื้อสุดท้าย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบสงบ นานๆจึงจะมีเสียงกระรอกร้องไล่กัน เมื่อความมืดโรยตัวเข้าปกคลุม ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูกกลืนหายไปในความมืด ต่อจากนั้นไฟฉายสามท่อนของสี่พราน ก็เริ่มฉายกราดไปตามทางด่านสัตว์ที่จะลงมากินโป่งเป็นระยะระยะ แต่ก็อย่างว่าคนเราบางครั้งมักอับโชค มันก็มักจะไม่มีอะไรมาให้ยิง ทุกสิ่งทุกอย่างเงียบ เงียบเสียจนทุกคนนั้นเกิดความรำคาญ พรานทองหนึ่งในสี่คนที่อาวุโส รับหน้าที่เฝ้าถึงตีสองคู่กับไอ้ปลิว คู่หูที่เคยลุยป่าด้วยกัน ปล่อยให้ลุงอ้ายและไอ้จอนรับผลัดสองไปจนถึงสว่าง ปลิว กูว่าถ้าจะไม่เป็นรถเป็นชาติเสียแล้วเว้ย พรานทองพูดค่อยๆเกือบจะกระซิบกระซาบ แล้วพรุ่งนี้ จะเอาอะไรกินกันล่ะ เต่าเฉลยก็เหลือเพียงตัวเดียวเอง ไอ้ปลิวอุทานตอบรับในลำคอเบาๆบ่นหาอะไรวะ ลุงอ้ายซึ่งเอนหลังรอเวรผลัดสองเปรยขึ้นมาบ้าง เป็นเพราะเองนั่นแหละ ดันไปกินเนื้อเต่าก็เลยชวดไง โหใกล้ พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกอะ ไม่ใช่ไม่เคยกินเมื่อไรหรอก ไอ้ปลิวเปรยขึ้นอย่างน้อยใจ เป็นธรรมดาเมื่อผิดหวังในป่าก็จะเป็นที่จะต้องโทษเทวดาฟ้าดินกันบ้าง พรานชุดไหนๆก็เป็นอย่างนี้กันทั้งนั้น ค่อนคืนผ่านไปอย่างน่าเบื่อหน่าย พรานชุดดักยิงคู่แรก ก็ปลุกลุงอ้ายและก็ไอ้จอนมารับเวรต่อ ในการที่นั่งเป็นพระฤาษีดัดตนอยู่ถึงครึ่งคืนค่อนคืน และก็ไม่ได้ยิงอะไรสักเปรี้ยงหนึ่ง มันทรมานทั้งใจและกายของพรานยิ่งนัก ผลัดใหม่ก็รับเวรอย่างไม่ค่อยจะเต็มใจ เพราะลองได้เป็นไปอย่างที่เห็นนี้ก็น่าจะนอนเสียดีกว่า ตกดึกอากาศเย็นเยือก ค้างคาวบินข้ามหัวไปเสียงดังหวีดเบาๆ ไฟฉายในมือกราดไปแถบบริเวณโป่ง แต่ก็ไม่มีวี่แววของสัตว์ป่าแต่อย่างใด ไอ้ปลิวเด็กหนุ่มจะขาดความอดทนต่อไป ได้แต่บ่นพึมพำ เห็นจะต้องล่าเนื้อเต่าตลอดรายการเข้าป่าเขานี่เหรอวะ โอ้ แย่จังวันเนี้ย นี่ปลิว บ่นหาตะวักตะบวยอะไรของเองวะ ลุงอ้ายซึ่งก็รำคาญอยู่เหมือนกัน ที่ไม่มีสัตว์อะไรออกมาให้ยิงแก้เซ็งบ้าง ในท่ามกลางความเบื่อหน่ายและปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนั้น ดวงจันทร์เสี้ยวบางๆของคืนข้างแรมแก่ๆโผล่พ้นสันเขาสาดแสงสลัวๆทำให้บรรยากาศบริเวณโป่ง ดูครึ้มและก็น่ากลัวมากขึ้น อากาศเย็นและเงียบสงัดนั้น พรานผู้คร่ำวอดอยู่ในป่า หูไม่ได้ฝาดหรือฟั่นเฟือนไปเลย ทุกคนตื่นเต้นผสมดีใจ จัดแจงปลุกสองพรานผลัดแรกให้ลุกขึ้นเตรียมรับมือ เพราะเสียงที่ได้ยินนั้นมันเป็นเสียงสัตว์ใหญ่ ที่ขีบตีนของมัน กระทบพื้นดินปนหินเสียงดังกุกกักกุกกัก มันจะเป็นสัตว์อะไรนั้นไม่มีใครคาดคะเนได้ เสียงนั้นก็มีจำนวนมาก พรานก็รู้สึกว่ามันจะต้องมากกว่าหนึ่งตัวขึ้นไปแน่นอน ในความเงียบเสียงนั้นดังชัดมาก และก็ใกล้โป่งเข้ามาใกล้เข้ามา ปืนแก๊ปและปืนลูกซองไฟฉายเตรียมพร้อม นาทีระทึกใจจะเริ่มขึ้นอีกในไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้ว สี่พราน นั่งอยู่ในท่าพร้อมที่จะยิง กูสงสัยว่าจะเป็นวัวแดงเป็นฝูงว่ะ ไอ้จอมเปรยขึ้นมาเบาๆขอให้มันเป็นอย่างนั้นเถอะวะ จะได้เลิกกินเนื้อเต่าเสียที เบื่อชิบหายเลย ใครคนหนึ่งเอ่ยมาสมทบ ไฟฉายจับตัวไหนอะยิงตัวนั้นเลยนะเว้ย พร้อมๆกันทั้งสามกระบอกนี่แหละ ไอ้จอนบอกหมายกำหนดการ ทุกคนหูตาสว่างขึ้น ความตื่นเต้นที่จะได้เหนี่ยวไกปืนขับไล่ความง่วงเหงาออกไป และแล้ว วินาทีของการรอคอยก็มาถึง ในเมื่อเสียงนั้นดังห่างไม่ถึงสิบห้าวา มันเป็นระยะยิงชนิดเผาขน หรือที่ภาษาพรานพูดกันว่าแหวกขนยิง ไฟฉายสามท่อนในมือไอ้เปลวก็ถูกเปิดสวิตช์ ลำแสงไฟสาดแสงจ้ากราดไปตรงที่มาของต้นเสียง ปืนทุกกระบอกถูกวาดลำกล้องตามไปติดๆเพราะตกลงกันไว้แล้วว่าจะยิงตัวเดียวพร้อมๆกัน แต่แล้วเมื่อแสงไฟที่สาดส่องออกไปกลับสร้างความประหลาดใจให้กับทุกๆคน เพราะแทนที่จะเห็นดวงตาวาวเมื่อกระทบแสงไฟ แต่กลับกลายเป็นว่าไม่มีอะไรเลย แต่เสียงกิมติดสัตว์ก็คงดังอยู่อย่างเดิม ทั้งนี้สร้างความงุนงงให้กับพรานผู้เจนป่ายิ่งนัก ผีบ้าโว้ยพวกเรา ไอ้จอมปรารภขึ้น ไม่มีเสียงตอบจากใครสักคนหนึ่ง ไอ้จอนก็เอ่ยไม่เอ่ยเปล่า คว้าไฟฉายในมือไอ้ปลิวมาส่องดูทันที เพราะต้นเสียงมันมีมันก็ต้องมีตัวแน่ๆแล้วนี่อะไรกัน ไอ้จอนฉายไฟส่องบนผิวดินโป่ง แล้วทุกคนก็ต้องประหลาดใจขึ้นอีกสองเท่า ในเมื่อมือส่องไฟหัวเราะก๊ากออกมาอย่างไม่มีเหตุผล และอีกสามคนก็ต้องมองดูไอ้จอน ในฐานะที่มันระเบิดหัวเราะออกมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย <laughs> พวกมึงดูสิว่าตัวอะไรน่ะ อยู่เหี้ยไปเลยว่ะ <laughs> มือไฟทั้งพูดทั้งหัวเราะ มือไฟทั้งพูดทั้งหัวเราะ ท่ามกลางลำไฟฉายที่สาดส่องนั้น ท่านผู้ฟังครับ เต่าดอยเกือบสามสิบตัวเดินกันให้ต้วมเตี้ยมไปหมด เสียงกระดองของมันนั้นกระทบพื้นหินและกระดินแข็ง เสียงดังเหมือนกีบตีนสัตว์ ไอ้ ไอ้ชิบหายเอ้ย เต่าก็เต่าวะ กูว่าแล้ว มาเที่ยวเนี้ยแดกเนื้อเต่าให้ขึ้นชื่อสักทีนึงวะ ไอ้ปลิวผุดสวาทขึ้นมาอย่างเหลืออดเพราะความซวย คณะพรานสี่เต่าดอยจะแจ้งลงจากห้างยิงสัตว์ เพื่อจับตัวประกันเหล่านั้น เมื่อเจ้าพ่อเจ้าป่าไม่ให้เก้งกวางกระทิง ลูกช้างก็เอารถถังเจ้าพ่อก็ได้ ง่ายดีไม่เสียลูกปืน ทุกคนคิดเช่นนั้น แต่คราวนี้มันไม่ง่ายเหมือนทุกครั้งเสียแล้ว เพราะทันทีที่เต่าตัวแรกถูกจับ เพื่อเอาตอกร้อยนั้น หูทุกคนก็ได้ยินถนัดชัดเจน เต่าทุกตัวไอ เสียงไอนั้นเหมือนเสียงคนแก่ ดังขึ้นทั่วโป่ง ที่พรานวางมือรู้ตัวทันทีว่าอะไรคืออะไร เสียงไอเหมือนคนเป็นหวัดแหบเครือ อาจจะมีโรคปอดเข้ามาเกี่ยวด้วย ครับป่าราบไปเป็นแถบๆนอนคลุมโปงจับไข้กันไปหลายคนหลายวัน ปืนผาหน้าไม้กระจัดกระจายกันคนละทิศคนละทาง ไอ้จอนและไอ้ปลิวใช้ความปราดเปรียวจากความเป็นหนุ่มเพ่นก่อน สถานการณ์อย่างนี้ต่อให้พรานหัวใจหินก็ไม่สู้